หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการไจ้ไค่เล่าเจ้าวันนี้ประกันกันจังจาในวันศุกร์สุดสัปดาห์สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้าวันพุธวันหยุดแหมแล้วเจ้าส่วนของวันนี้พุ่มพร้อมกันกับสปะเรื่องราวพุ่มพร้อมกันกับลักษณะอากาศบดๆมืดๆอาจื้ออาจื้อตัวไปเนาะคุณผู้ฟัง <laughs> เอาละส่วนของรายการของเฮาแน่นอนเจ้าบดๆมืดๆอาจื้ออาจื้อจะอีแน่เนาะป๊อทอเชื้อโรคแห่เห็นแต่นแต่เจ้าเพราะฉะนั้นเฮาบ่ควรที่จะการเชื้อโรคนะเจ้าคุณผู้ฟังใส่ใจรักษาสุขภาพนักๆกันเลยและรายการใจข้าเล่าของเฮาเจ้าพร้อมแล้วสำหรับเพื่อสุขภาพข้อมูลสปะอัดแน่นกันเต็มตี้กันเลยเจ้าสนับสนุนหลักโดยโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่เจ้าสนับสนุนหลักโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และสนับสนุนหลักโดยเจ้า บี วาย ดี North Star เจียงใหม่สำหรับรถยนต์ อี วี เจ้าคุณผู้ฟังส่วนของวันนี้เจ้าจะรายงานตัวแล้วเรียบร้อยพร้อมๆกันกับสปะเรื่องราวและเฮามาตั้งเก๊ากับสองข่าวกันก่อนเลยเจ้าค่อนข้างน่าสนใจกันเนาะคุณผู้ฟังมาตั้งเก๊ากันที่การจั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่าเนี้ยกันถ้าว่า กินน้ำสมุนไพรสามารถแก้โรคมะเร็งในกระดูกได้เจ้าอ่ะกรณีมีผู้โพสต์ข้อความระบุในเรื่องของกินน้ำสมุนไพรแก้โรคมะเร็งในกระดูกโดยระบุว่าเอาสมุนไพรเจ็ดอย่างบอกว่าจะเป็นต้นนอนตายยากต้นเปลือกต้นกุมหัวยาเข้าเย็นเหนือหัวยาเข้าเย็นใต้ดินประสิวสารส้มแล้วก็กำมะถันเอ่อสปะเจ้าใส่หม้อดินแล้วก็ต้มต้มอ่า นอกกินวันละหนึ่งถ้วยชาสามเวลาเจ้าจะช่วยแก้มะเร็งโรคโรคมะเร็งในกระดูกแล้วก็การแก้ปวดกระดูกเจ้าเอาละสูนสารอุ่นอ่านตั้งสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบแล้วก็จี้ ชี้แจงตีแยงว่าสูตรการต้มสมุนไพรตึงเจ็ดชนิดเนี่ยนะเจ้าบาสามารถจะนำมารักษาโรคมะเร็งในกระดูกได้เนื่องจากว่ายังบ่มีงานวิจัยอะอย่างที่เป็นหลักฐานฮองฮับเลยสักอย่างนะเจ้าทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูลวิชาการปาว่าสปาต้นที่ว่าเนี่ยนะเจ้าเจ็ดอย่างเนี่ยนะเจ้าก็ถามว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดเป็นองค์ประกอบเหมือนกันนะคุณผู้ฟังแต่อาจจะมีส่วนช่วยในการขัดขวางและก็การเจริญเติบใหญ่ของเซลล์ที่ผิดปกติแล้วก็ช่วยกระตุ้นการแยกกันของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายแต่ไม่ได้หมายความว่ากินอันนี้ไปแล้วเนี่ยจะรักษาโรคมะเร็งกันได้เนาะเพราะฉะนั้นสูตรการต้มสมุนไพรตึงเจ็ดอย่างบ่สามารถจะเอามาแก้ หรือว่ารักษาโรคมะเร็งในกระดูกได้นะเจ้ายังบ่มีงานวิจัยที่เป็นหลักฐานฮองฮับนะคุณผู้ฟังง่ายๆเลยเราบ่ต้องแชร์ข้อมูลนี้ต่อน่าจะดีกว่านะเจ้าเพื่อด้วยความห่วงใยแบบแต่แต่ว่าว่ากันเลยเนาะขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกันตัวมาถึงแฮมหนึ่งเรื่องเจ้านมพาสเจอร์ไรส์เปิ้นบอกว่ากรมการค้าภายในบ่อนุญาตให้ขึ้นราคานมพาสเจอร์ไรส์มันเป็นยังเฮอจุงจ้าก็นมกล่องที่เฮากินกันนี่ล่ะเจ้า กรณีปรากฏว่าประเดี๋ยวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มนะเจ้าในท้องตลาดในปริมาณลดน้อยลงซึ่งทางกรมการค้าภายในก็ได้ประชุมหารือกันกับผู้ผลิตภัณฑ์นม ห้างก๊าปลีกก๊าส่งแล้วก็ห้างท้องถิ่นทั่วประเทศเพื่อติดตามสถานการณ์การจำหน่ายผลิตภัณฑ์พร้อมดื่มว่า ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนของกู้ปีเนี่ยนะเจ้าเป็นช่วงชะลอการรีดนมวัวหรือว่าใช้วิธีการพักเต้าเนี่ยนะเจ้าเนื่องจากว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมน่ะ รีดนมโคมาเนาะรีดนมงัวมาในช่วงที่ แม่งัวใกล้จะเกิดนะเจ้าเพื่อที่จะได้รักษาสุขภาพของเปิ้นเนาะแล้วก็ความสามารถในการหื้อน้ำนมต่อเนื่องต่อไปนะเจ้าโดยหื้อปริมาณน้ำนมดิบเข้าสู่โรงงานแปรรูปในช่วงนี้ก็จะลดน้อยลงไปสำหรับทีนี้ปริมาณน้ำนมดิบส่วนใหญ่จะส่งผลกระทบก็ในส่วนของนมสดพาสเจอร์ไรส์เป็นหลักนะเจ้าขณะที่นมสด ยู เอช ที นมกล่องเนี่ยนะเจ้าสามารถเก็บไว้ได้เมินเนาะแต่ว่าพาสเจอร์ไรส์เนี่ยเต็มที่นะเจ้าได้แค่ประมาณติดหนึ่งเนาะซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดนะเจ้ากว่าร้อยละห้าสิบของการบริโภคนมตึงหมดตึงมวลแต่ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบโดยผู้ผลิตยังคงสามารถผลิตแล้วก็จำหน่ายได้ทีนี้ราคาเปิ้นบอกว่ายังบ่เฮือปรับราคาขึ้นเตือนเนาะคุณผู้ฟังเพราะว่าโดยส่วนใหญ่นมพาสเจอร์ไรส์เนี่ยนะเจ้าก็มีตึง คนที่บริโภคแต่แต่แล้วลำคุณผู้ฟังเจ้านมสดพาสเจอร์ไรส์เนาะจุ้งยังกินนมสดพาสเจอร์ไรส์นักกว่านมกล่องด้วยซ้ำแต่ว่าจุ้งก็บ่เป็นหยังก็ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีนมพาสเจอร์ไรส์เฮาสามารถไปกินนมกล่องได้นะเจ้าแต่กรณีที่เอ่อร้านกาแฟหรืออย่างต่างๆนี่เปิ้นต้องใช้นมเนี่ยในการชงเครื่องดื่มอ่าอันนี้ยุ่งบอกก๋วยเตี๋ยวละเจ้าเปิ้นก็บอกว่าเลยบ่เฮอ มีการปรับราคาขึ้นเตื้อนะเจ้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นข่าวแต่นะเจ้าสำหรับข่าวนี้เนาะกรมการค้าภายในบะอนุญาตให้ปรับขึ้นราคานมสดพาสเจอร์ไรส์เป็นเรื่องราวแต่เจ้าใครอยากให้แชร์สามารถแชร์ต่อได้ใครที่บอกว่าโอ้บ่ใครท่าละกะจุงอันนี้บอกข้องเกี่ยวกันกับอีปีแล้วก็ก็บ่ต้องแชร์ก็ได้นะเจ้าอ่านให้ฮู้ไว้ใช่ว่าก็ปอแล้วเนาะต้องขอบคุณนะเจ้าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกันตัวที่มีข่าวแต้เมื่อเฮาได้ฮู้แล้วก็มีข่าวปลอมเมื่อเฮาได้พิจารณากันแหมเนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับฟังอยู่สามสิบสถานีในวันนี้เนี่ยนะเจ้าต้องขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีนักๆกันเลยเนอะที่ได้ติดตามเรื่องราวในรายการใจแค่เล่าแล้วก็โอ้มันเป็นประโยชน์แต่รอนะเจ้าคือถ้ามันเป็นประโยชน์จะอีนี่จุงเปิงใจแล้วเจ้าสบายใจแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็แฮมซองสถานีของจังหวัดลำพูนจะนำรายการไปรีรันออกแฮมยกหนึ่งในวันติดนะเจ้าจะได้รับข้อมูลได้แบบครบถ้วนกันไปเอาละทีนี้เมื่อสองเรื่องราวข่าวครบถ้วนกันไปแล้วเรียบร้อยนะเจ้าต้องขอบคุณนักๆเลยสำหรับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังปะหันด้วยตัวเก่าเจ้าหมูส่งมาฮื้อพ่องหรือว่าเฮาไปพอคนเดียวพ่องเนี่ยนะเจ้าและปะหันผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันโฆษณาโอ้อวดเกินแต่กันไปหน่อยเรื่องนี้จะต้องช่วยกันเจ้าแต่การที่จะโอปิดแจ้งปิดเพจคนเดียวหรืออะไรอย่างต่างๆเหล่านี้เฮาอาจจะบ่มีกำลังวังชาปอหรือว่าอาจจะบ่มี power ปอเฮาก็ขอตัวช่วยเลยดีกว่านะเจ้ากับสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกเนาะหนึ่งห้าห้าหกเจ้าอันนะเจ้าง่ายๆกันเลยเนอะคุณผู้ฟังขอบคุณ ที่อยู่พอกอยนะจ๊ะประชาชนตาดำๆจะอี้เพื่อได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะจ๊ะสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกเด้ออืม เจ้าหมูจุงนะเอาดีแต่เธอวันศุกร์แล้วนะก็เดี๋ยวเราไปกินอันปิ้งย่างบ่เอ็นหรออ่าเดี๋ยวเอามามละเธอเธอเอาวันเสาร์ก็ได้เธอบอกว่าวันศุกร์เธอไปวันเสาร์ก็ได้บ่จวนกันในกู้สุดสัปดาห์กันเลยในช่วงลักษณะอากาศจะกินอะหยังแบบเอ่อจุ่มสวาจุ่มสวาอีลำเนาะเจ้าคุณผู้ฟังฮ้อนๆนะหีบน้ำตัวไปว่าอันเออแต่คุณผู้ฟังเจ้ามันก็มีเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจกันมาเนาะและก็เป็นเรื่องที่แม่จุ้งนะตึงใส่หัวมนแกวดบอกแม่แม่แม่เฮาไปกินอันหมูกระทะบอยเนาะแม่เฮาไปกินเอ่อชาบูหมูจุ่มบอยนะแม่ก็ใส่หัวมนแกวดแม่ก็บอกว่ามันบ่สุก <laughs> นะเจ้าแต่เอามาเยี่ยเฮอที่บ้านเจ้าก็มาเหมือนที่นั่งในร้านเนาะคุณผู้ฟังแต่ทางนี้การกินอะไรไม่เป็นบรรยากาศเนาะเปิ้นก็กินเฮาก็กินเนี่ยมีเจ้าหมูเจ้าฝูงไปกินด้วยกันม่วนงันคุณผู้ฟังเออตั้งเออตั้งกันไปเนาะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเจ้าก็มีเรื่องราวของการเตือนภัยเนาะมาฝากคุณผู้ฟังกันสำหรับสายหมูจุ่มปิ้งย่างต่างๆนะเจ้าบอกว่าเฮาอาจจะสูดดมเอาก๊าซพิษและก็อาจจะถึงแก่ชีวิตกันได้นะเจ้าคือข้อมูลนี้เป็นอินโฟกราฟิกเจ้าคุณผู้ฟังโดยกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมจะต้องขอบคุณที่ บอกกล่าวข้อมูลกันมาเนาะและเป็นแหม อ๋อต้องบอกว่าเป็นแหมหนึ่งหน่วยงานที่อยู่ในกรมควบคุมโรคนะเจ้าหรือว่าจิสด้าเนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคร้ายวัยทำงานคือพอหัวจะอีแล้วเราคิดว่ามันมันน่าจะเป็นอย่างแต่แต่แต่แล้วเนี่ยนะเจ้าเอ่อสิ่งต่างๆที่เราได้กินได้สูดดมเข้าไปได้สัมผัสจับต้องโดยประสาทสัมผัสตึงห้าบอกว่าจะเกณฑ์ตาพอหูฟังหูดังดมกลิ่นปากลิ้มชิมรสหรือว่าผิวหนังของเราที่ไปจับสัมผัสนะเจ้าและเมื่อมันเข้าสู่ในร่างกายของเราแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุแบบปฏิกิริยาใดกับปฏิกิริยาหนึ่งละเนาะคุณผู้ฟังเจ้าอ้าวมาเตือนภัยสายหมูจุ่มปิ้งย่างเสี่ยงสูดดมก๊าซพิษอาจจะเสียชีวิตกันได้อินโฟกราฟิกนี้ขึ้นฮืดในช่องทางการไลฟ์นะเจ้าโอ้ยเจ้าค่ะเจ้าคุณขอสุมา <laughs> บ่ได้ตักเอิญนะเจ้า คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ชมพอกันไลฟ์นะวันนี้ตัววันนี้สะเบิงสะเจิงไปหน่อยคุณผู้ฟังในๆก็ในๆแล้ววันศุกร์แล้วเจ้า <laughs> แฮงก็จะหมดแล้วเนาะแล้วแหล่งแดดห่มลมตกจะอี้นะเจ้าก็จัดไข่ปิกบานจัดขยะอันแกงหน่อใส่น้ำปูติ๊กๆแล้วนะประเดี๋ยวนี้อืมแต่ก่อนอื่นต้องมาอยู่พอกอยคุณผู้ฟังกันก่อนนะเจ้าต้องขอบคุณที่ชมพอในช่องทางการไลฟ์กันด้วยนะเจ้าง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าไผ่จะพอประเดี๋ยวนี้นะเจ้าเข้าไปเลยนะเจ้าที่เพจใจใครเล่าเนาะหรือเพจวัยเก่าหูเต้าตันสื่อกันเลยเจ้าเพราะว่าเราแชร์ไปในทุกโพสต์ทุกเพจกันเลยอืมคุณผู้ฟังขอให้ระมัดระวังอันตรายกันหน่อยนะเจ้ากับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะการกินอาหารด้วยเตาถ่านในพื้นที่ปิดอ่ะสมมติที่บ้านจ้งมีเตาไฟคุณผู้ฟังเจ้าแต่เตาไฟตั้งนอกเนี่ยเวลาดังไฟแล้วบอมก็ออกไปตั้งนอกเลยเพราะว่าอยู่ในที่เป่งมีก้าหลังคามุงหน่อยนะเจ้าตะอะบะเฮือเปียฝนแต่ที่เหลือนี่มันก็เป่งก็ว่ากันเลยแล้วไอ้กินในที่ปิดนี่มันคืออะไรหยังในกรณีที่คุณผู้ฟังอยู่ในห้องแอร์ก็เปิดแล้วก็ต้องปิดถ้าเปิดประตูแอร์ก็เหลือแล้วทีนี้พอปิดแน่นแท็กแล้วก็ดังถ่านแหมแน่นะเจ้าเกิดเหตุกันเลยห้องแอร์ห้องที่อึบที่ทึบแล้วก็การระบายอากาศที่บักให้ดีทีนี้เราอาจจะสูดดมควันไฟซึ่งมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มันเป็น ซี โอ สอง กับ ซี โอ เจ้ามันแน่ใจว่าจง บอกกล่าวข้อมูลอันนี้ถูกต้องก่อนเนาะทีนี้ถ้าเกิดเราหูบก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะเจ้าก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพกันเลยอย่างทันท่วงทีสังเกตอาการเฮากรณีที่เฮาไปกินหมูจุ่มปิ้งย่างนะเจ้าในห้องที่มีอากาศปิดแล้วดังด้วยถ่านในลักษณะจะอีเฮาจะตั้งเก้าจากการมึงมังมึงมังก่อนก็ฟังจะมึงมังมึงมังเมาหัวนะเจ้าจะวูบเป็นกรรมเป็นกรรมจะไข้หลับแหล่บักไข้หลับแหล่อันนี้จะเป็นลักษณะอาการเนาะทีนี้ก็จะมีอาการต้น คือกินไปไม่ได้กินฟังกินหีบก็กินปกติเอ๊ะฉันกินนักล้ำไปก็มันยังมาสีต้นต้นขอไปห้องน้ำหน่อยเหรอเมียคุณผู้ฟังเจ้าขยอขย้อนออกมาเสียงหลึงจากนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนเออเพลียได้จากบะหมี่แห้งแน่เนาะหรือ จักเกร็งตาพร่ามัวเจ้าและทรงตายกันตี้หยอบแงบไปเลยเจ้าครองสติมาได้หมดสติแล้วก็อาจจะถึงแก่ชีวิตเนาะโหแล้วเนี่ยใดอ่ะแล้วจะกินปิ้งย่างจะเหอปิ้งย่างแก๊สมันไปลำว่ามันต้องเตาถ่านเตาอั้นแม่นคุณผู้ฟังเจ้าเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการใช้เตาถ่านในตี้ปิดห้องอึบห้องทึบแล้วก็ร้านอาหารห้องแอร์หรือว่าเต็นท์ตี้พักกันถ้าว่าจะกินนะจะออกมาตังเป่งนะในเวลาดังถ่านนะเจ้าตกวงกันกลางควงก็ได้คุณผู้ฟังง่ายๆกันเลยเนาะอย่างที่สองก็คือ กันถ้าเกิดว่ากินในห้องตี้อึบตี้ก็ฉันอยู่คอนโดแล้วก็ฉันอยู่บ้านแล้วฉันจะไป ดังถ่านกลางควงที่ไหนอะจุ้งจ้านะเจ้าเฮ้อใจวิธีว่าเราจะต้องมีนะเจ้า ช่องระบายอากาศหรือว่าพัดลมระบายอากาศที่กุ้มที่ปอเพราะมันจะได้หูบเอาอากาศที่เป็นควันอะไรอย่างต่างๆนะเจ้าขึ้นไปออกไปบ่ให้มันอึบอยู่ในห้องหันนะเนาะคุณผู้ฟังแหมเรื่องเรื่องต่อมาก็คือการใช้เตาถ่านในการประกอบอาหารเน้นย้ำนะเจ้าว่าควรจะอยู่ในที่เป่งที่โล่งอากาศถ่ายเทสะดวกอ่าถ้าอยู่ในห้องนี่ยุ่งบอกว่าเต้อ่าจุ้งเกยกันกับกลิ่นควันไฟมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วเนาะคุณผู้ฟังแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย เวลาแม่จะดังไฟบ่เดียวแม่บอกว่าละปิดประตูอันห้องครัวกำแม่อันดังถ่านอยู่ตรงนอกอีแม่ดังไฟอยู่ตรงนอกนะเจ้าเพราะจงมีอ่าที่บ้านก็จะมีเตาไฟอยู่ตรงนอกอ่ะอีแม่จะดังถ่านดังหลัวต้มหน่อนึ่งข้าวอะไรอย่างตังนอกเลยส่วนอ่าห้องครัวตังในเนี่ยจะก็เป็นการอ่าพักอาหารเกียมอาหารสดหรืออะไรอย่างต่างๆเนี่ยนะเจ้าผลไม้รากไม้ขนมข้าวต้มมันก็อยู่ตังในบ้านถ้าเกิดดังไฟจะอยู่ตังนอกเตากงเตาแก๊สก็อยู่ตังนอกเพราะฉะนั้นที่ที่มีพื้นที่ที่ระบายอากาศดีก็เราจะอาจจะไม่ได้สูดควันเหล่านี้นักไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอย่างน้อยแล้วก็ลดลงกึ่งหนึ่งแล้วเนาะคุณผู้ฟังอ่ะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าด้วยความห่วงใยแบบนักๆเลยเนอะเน้นย้ำนะเจ้าสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะฝากกันเอาไว้ตัวเอาละมาถึงเรื่องราวของ คลิปวิดีโอที่น่าสนใจกันพ้องเจ้าเนี่ยฟังจุงจาคนเดียวไปได้ปักแบบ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 นี้ก่ายแล้วหน่อย เพราะฉะนั้นไปฟังเรื่องนี้กันก่อนเจ้าเรื่องนี้น่าสนใจอู้จ๋ากันมานักหนาป่าป้านกันเลยเนาะแล้วก็จุ้งก็มีสกู๊ปเปิดเฮือในกู้วันเลยเมื่อเจ้ายามงายรายการเล่าข่าวเจ้านี้จุ้งก็เปิดสกู๊ปเฮือนะเจ้าเพื่อคุณผู้ฟังจะได้รู้ว่าอ๋อสารสเตียรอยด์มันเป็นอย่างอี้รู้นะเจ้าแต่แต่ละสารสเตียรอยด์เนี่ยเป็นสารที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างได้อยู่แล้วเนี่ยนะเจ้าแต่ก็อาจจะมีข้อบกพร่องซ้ำอันซ้ำอย่างที่อาจจะส่งผลให้ร่างกายบัจะสามารถผลิตได้ทีนี้หรือว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคบางอย่างแต่ว่าเราจะต้องการสเตียรอยด์จากตังนอกเข้ามาเติมอย่างเช่นมีอาการปวดอะไรอย่างต่างๆหมอก็จะต้องสั่งจ่ายยาที่จะช่วยบรรเทาปวดซึ่งยาบางสิ่งอย่างก็จะส่งผลให้เราเอ่อ เปิ้นว่าอย่างจะฟื้นตัวได้ไวเพราะว่ามันมีส่วนผสมของสเตียรอยด์นั่นแหละเนาะแต่ทีนี้เนี่ยการใช้สเตียรอยด์ในรูปแบบที่นักเกินไปหรืออะไรอย่างต่างๆเหล่านี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างแน่นอนเลยนะเจ้าเอาละ บาเดียวนี้บาได้มีสารสเตียรอยด์ที่มาในรูปแบบเม็ดอ่าเมื่อก่อนนี่เราก็จะบอกอ๋อยาชุดอ่าถ้าเวลาไผ่ติดตามรายการของจุ้งมาโดยตลอดเนาะยาชุดมันก็จะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ถ้าเกิดว่าซื้อยาชุดนี้มากินวันนี้แล้วบอกปอโทแฮมที่เคยแบบเจ็บแอวเจ็บกันหลังยกแขนบ่ขึ้นกงโกะบ่ได้ก็เจ็บนี่นะเจ้าเตียวบ่ได้ก็อันกำเกาขามันหลายสิ่งอย่างกันไปหมดเลยเจ้าและถ้าเกิดว่าเราได้กินยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เราก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วมันจะมันจะคลายปวดไปหายปวดไปเลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันหายแบบปุบปับล้ำไปเหมือนการโฆษณาโอ้อวดเกินแต่กับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาอย่างที่บอกอะเจ้าไอ้คนมันแม่จะขายมันก็จะขายมันก็จะเอาสตางค์อย่างเดียวมันไม่ได้สนใจเราเจ้าว่าคนจะกินจะซื้อไปกินแล้วจะได้รับผลกระทบอย่างไรเขาต้องการแค่ยอดขายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในเมื่อจะมีหน่วยงานที่เข้ามาบริหารจัดการในค่อนข้างนักโตยยับอูสื่ออืมเขาก็จะใช้วิธีอย่างอื่นและประเดี๋ยวนี้ล่าสุดก็คือเอาไปใส่ในเครื่องดื่ม ผสมสมุนไพรป๊อดเขากินแล้วแห่แหนแตนแต้กันไปแต่ผลกระทบในระยะยาวมาแบบปะเลอะปะเตอเพราะฉะนั้นเราไปติดตามคลิปคลิปนี้กันก่อนเลยนะจ๊ะในเรื่องของการระมัดระวังนะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรผสมสเตียรอยด์สองนาทีไปหน่อยไปฟังคลิปกันเลยเจ้า
ในปัจจุบันพบการลักลอบใส่สารสเตียรอยด์ลงในยาสมุนไพร โดยมีการพัฒนารูปแบบวิธีการใหม่ๆ ที่ไม่ได้มาในรูปแบบของยาชุดแบบเดิมอีกแล้ว แต่จะใช้วิธีการลักลอบนำไปบดผสมลงไปในยาสมุนไพรที่ไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนตำรับยา ทั้งพบในรูปแบบของยาลูกกลอน ยาแคปซูล เป็นต้น ซึ่งรูปแบบที่กำลังเป็นประเด็นปัญหาอย่างมากในขณะนี้ คือกลุ่มของรูปแบบยาน้ำสมุนไพรสำหรับยาน้ำสมุนไพรที่ลักลอบผสมสารสเตียรอยด์นั้น มักพบบรรจุในภาชนะขวดแก้ว และมีการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณในการรักษาได้สารพัดโรค เช่น บำรุงร่างกายให้แข็งแรง เจริญอาหาร ต้านการอักเสบ แก้ปวดหลัง ปวดเอว บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และมักใช้ชื่อเรียกโอ้อวดและดึงดูดใจต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงคนในชุมชน เช่น ยาประดง ยาหมอ ยาเบอร์ ยากระษัย เป็นต้น โดยผลิตภัณฑ์เหล่านี้เมื่อใช้แล้วจะทำให้อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้บริโภคจะไม่รู้เลยว่าได้มีการปลอมปนสารสเตียรอยด์หรือยาแก้ปวดลงไป ซึ่งหากใช้อย่างต่อเนื่องไประยะหนึ่งจะส่งผลต่อระบบการทำงานของร่างกาย และอาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ สารสเตียรอยด์นั้นเป็นสารที่มีผลต่อระบบต่างๆในร่างกายแทบทุกระบบ ดังนั้นการใช้สารสเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดอันตรายต่อระบบต่างๆในร่างกาย ได้แก่ ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง กระดูกพรุน เยื่อบุกระเพาะอาหารบางลง อาจถึงขั้นกระเพาะทะลุได้ โดยบางรายอาจถึงขั้นไตวายได้ ขอให้ผู้บริโภคอย่าได้หลงเชื่อและอย่าซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรตามคำโฆษณาชวนเชื่อว่าสามารถรักษาโรคได้ครอบจักรวาลและหายขาดได้ทันใจ โดยหากมีความจำเป็นต้องใช้ยา ควรปรึกษาแพทย์หรือแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ เพื่อความปลอดภัยจากการใช้ยา ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณข้อมูลคลิปนะเจ้าจาก YouTube เอฟ ดี เอ ไทยเนาะฮะ ไม่ได้มาในรูปแบบเม็ดแล้วนะเจ้าประเดี๋ยวนี้มาในรูปแบบอ่าแคปซูลแคปซูลก็หูอยู่อ่าประเดี๋ยวนี้เขาก็บอกห้องแคปซูลแล้วเขาห้อง softgel นี่ มันต่างอย่างไรก็จ้งจ้าแคปซูลนี่จะเป็นสองสีถอดคอลแลบอีก็ได้เออแต่ softgel เนี่ยนะเจ้ามันจะแปลงมาลุยจุดลุดจีเออกินง่ายกำแล้วก็นวลนุกนุกคนว่าวางเจ้ามีหลายอย่างเนอะเฮ้ยจุจ้ามันยังหูมันเคยกินก้าว่าไป <laughs> คนว่าวางเจ้าจงก็จะต้องศึกษาข้อมูลเหล่านี้ก่อนที่จะเอามาเล่าให้ได้ฟังกันแต่นักสุดก็คือแปลงเป็นน้ำละศูนย์เป็นเครื่องดื่มปึ๊กเดี๋ยวอีนะปาดเถอะแม่เป็นเจ้าติดปีก <laughs> แห่แหนแต่แต่กันไปเพราะว่าดื่มเครื่องดื่มนี้แล้วโอ้มันดีทีนี้ไอการบอกต่อเนี่ยเราเจ้าคุณผู้ฟังเน็ตนักแกเหมือนกันเพราะฉะนั้นไผ่ที่ได้กินผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันโฆษณาโอ้อวดเกินแต่และไอผลิตภัณฑ์เหล่านี้น้ำสมุนไพรก็แต่แต่ว่ามันสุนสารสเตียรอยด์ลงไปเอาล่ะทีนี้ถ้ากินสะสมสะสมสะสมกินตึงวันตึงวันตึงวันเหมือนจุ้งกินข้าวอะเนาะกินมาก็พอจบจนอายุเต้าอี้แล้วก็ยังกินอยู่อะแล้วถ้าเกิดว่าเรากินผลิตภัณฑ์เราหั่นหรอแล้วมันจะสะสมในร่างกายเราเมื่อคือเนาะเพราะฉะนั้น แล้วสุมาเตอร์หันก็ย้อนขยะกินข้าวย้อนขยะกินแกงนอ <laughs> ปอเออท่าแล้วจะประเดี๋ยวนี้อืมกำลังจะบอกว่า ถ้าเราไปหลงเชื่อผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้แล้วเราซื้อมากินมันก็เกิดเหตุกันกับสุขภาพร่างกายของเราเด้อคุณผู้ฟังเจ้าฝากกันเอาไว้ตัวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณคลิปจาก YouTube เอฟ ดี เอ ไทยใครที่ต้องการฟังซ้ำแหมยกแหมรอบนึงก็เข้าไป search หาเลยนะเจ้า YouTube ประเดี๋ยวนี้เนาะ YouTube เอฟ ดี เอ ไทยพิมพ์ไปแต่โอ้สปะเรื่องราวออกมาดึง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 แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เราจะเสพสื่อหรือศึกษาข้อมูลอะไรอย่างซ้ำมันซ้ำอย่างเนี่ยขอเข้ามาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือตัวอันอ๋อจงจามันเอามาจากตัดนี่ล้อนะเจ้าไปพอกันได้เนาะแล้วต้องพอตัวเนอว่าอันใดของแต้ของปลอมนะประเดี๋ยวนี้นะเขาปลอมจนเหมือนคนว่าฟังโลโก้โลโก้ที่เอามาจุมาลอยเฮาเนี่ยเนาะเน้นย้ำนะเจ้าระมัดระวังภัยจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรผสมสเตียรอยด์กันตัวอ้าวละเข้าสู่ในช่วงแหมบักกี้นาทีส่งท้ายแล้วเจ้าคุณผู้ฟังเจ้าเพราะฉะนั้นเราเข้าสู่ในช่วงของการเล่นเกมกันดีกว่าเนาะศุกร์สุดสัปดาห์เจ้าวันนี้สิบเอ็ดสิงหาคมรายการของเฮาปากันกู้วันศุกร์หลังเคารพธงชาติยามแลงกวมก็ได้ฟังกินข้าวแรงพอดีสำคนบอกเข้าจ้งกำลังขับรถอยู่ <laughs> คุณผู้ฟังเจ้ารถราที่คุณผู้ฟังขับอยู่นี้เป็นอย่างไรกันพ่องเจ้าเนี่ยน้ำมันก็ขึ้นติกๆเนาะแซมวันดีสี่วันขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าใจรถไฟฟ้าเหียป๊อดทอดจิบคุณผู้ฟังดังนั้นแล้วไปถามไถ่ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้กับ บี วาย ดี North Star เจียงใหม่ บี วาย ดี North Star เจียงใหม่เนอร์เจ้าในระหว่างที่จุ้งกำลังจะบอกว่าเปิ้นฮื้อมีทดลองขับนะเจ้ากับโปรโมชั่นพิเศษเนาะตอนนี้จุ้งขออนุญาตถามคำถามกันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าถามคำถามแล้วเรียบร้อยเนี่ย จะได้ เพื่อคุณผู้ฟังมีโอกาสจุ้งก็จะได้มีโอกาสคุณผู้ฟังก็ตอบคำถามกันไปจุ้งก็บอกกล่าวโปรโมชั่นพิเศษจาก บี วาย ดี North Star กันไปเนี่ยเนาะอ่ะถามคำถามว่าการถ้าว่าเฮา หูบ <laughs> หูบเอาก๊าซพิษอันตรายเข้าไปสังเกตอาการเฮาเหรอว่าเฮามีอาการอย่างใดพ่องบอกมาเลยนะเจ้าถ้ามีอาการดังต่อไปนี้แสดงว่าเฮาได้หูบสารพิษเข้าไปละอ่า ถ้ายังจำกันได้นะเจ้ามันจะเป็นภาพอินโฟกราฟิกเนาะที่จุงนำเสนอต่อเนื่องมาจากข่าวปลอมข่าวแท้เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปย้อนพอได้นะเจ้าสำหรับการเอ่อสำหรับใครที่ชมไลฟ์กันอยู่ประเดี๋ยวนี้เนาะเข้าไปพออินโฟกราฟิกกันก็ถ้าจะได้เยอะ <laughs> สำหรับใครที่ถ่ายรูปแล้วแคปหน้าจอไปแล้วก็ง่ายนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ตอบกันเข้ามาได้เลยเนาะเดี๋ยวน้องแอดมินนะเจ้าก็จะเอ่อให้คุณผู้ฟัง inbox เข้ามาบอกว่าได้รางวัลเนอร์น้องแอดมินจะได้แจกรางวัลให้ตัวไปเจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนของรางวัลเจ้าจาก โชว์รูม บี วาย ดี North Star เชียงใหม่เป็นโชว์รูมที่ขายรถยนต์ไฟฟ้านะเจ้าและโปรโมชั่นสำหรับวันนี้กันเลยเนาะคุณผู้ฟังสามารถไปยุบไปซามไปตีไปแยงไปถามข้อมูลลองลูบหัวมันพอแล้วมันสะดุ้งยุกยุกก่อยนะ <laughs> เอาละเจ้าทดลองขับกันได้กับ บี วาย ดี Dolphin เจ้าสีสี Coral Pink เจ้านี่แหละงามเหมาะปันจะกินได้คุณผู้ฟังสีเปิ้นงามมอกันของแต่โชว์รูม บี วาย ดี North Star เชียงใหม่นะเจ้าถนนราชดำเนินเนอะคุณผู้ฟังขอบคุณที่สนับสนุนหลักในวันนี้เนอะกับรายการใจไข่เล่าเจ้าอ่ะในระหว่างที่ตอนนี้จุ้งกับท่ากรก็ได้ฟังกันอยู่นะเจ้าตอบคำถามกันเข้ามาได้จุ้งถามว่าการถ้าเกิดว่าเฮาหูบเฮาสูดเฮาดมนะเจ้าก๊าซพิษอันตรายเข้าไปจะต้องสังเกตอาการอย่างใดพ่องจะต้องสังเกตอาการอย่างใดพ่องถ้าเกิดว่าเฮามีอาการดังต่อไปนี้แสดงว่าเฮาสูบหูบสารพิษเข้าไปกันแล้วนะเจ้าอ่าในระหว่างนี้ตอบคำถามกันเข้ามารัวๆกันได้เลยขอบพระคุณนักๆกันเลยนะเจ้าสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการได้ส่งมอบข้อมูลดีๆนะเจ้าข้อมูลที่ถูกต้องเนาะมาให้เฮาได้ผลิตรายการแจ้งให้เราให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังการเจ้านั่นก็คือสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเชียงใหม่และ บี วาย ดี North Star เชียงใหม่เป็นพิกัดพื้นที่ในการจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะเจ้าคุณผู้ฟังเวลาเสียงเล่าสำหรับวันนี้ไผ่ที่กึดเติงหาจุ้งนะเจ้าปากันได้กู้วันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเจ็ดโมงครึ่งเมื่อไงเจ้าจี้ติดตามมาเล่าข่าวให้ได้ฟังกันส่วนรายการใจแค่เล่ารายการที่ข้องเกี่ยวกันกับสุขภาพดีๆจะอี เอ่อมาปะกันกู้แรงวันศุกร์เลยนะเจ้ากู้วันศุกร์ยามแรงเนาะ หกโมงแลงเป็นต้นไปเกิ่งชั่วโมงเหมือนกันนะเจ้าส่วนเสาร์ติดประจุมันมาตึงวัน <laughs> เสาร์ติดเวลาเดียวกันกับเวลาข่าวนะเจ้าป้าจงตาก็มาเล่านิทานให้เด็กละอ่อนได้ฟังกันอยู่เหมือนเดิมยังเก่ากันเลยเนอะเอาละเจ้าวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณผู้อำนวยการสถานีนะเจ้าสามสิบสถานีของจังหวัดเชียงใหม่ในการลิงก์เรียลไทม์กันเดี๋ยวนี้แฮมสองสถานีของจังหวัดละปูนนะเจ้าที่จะนำรายการไปรีรันออกคำยกแฮมรอบหนึ่งวันติดเนาะแล้วแต่เวลาของสถานีกันไปแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังนะเจ้าที่ติดตามรับฟังรายการของเฮามาโดยตลอดวันนี้ขอสุมาไวสานะเจ้า <laughs> สะเบิงสะเจิงไปหน่อยแก่นตาเหลือเกิงเดียวยืดยาวยืดยาวใครอยากกินข้าวก็ใครอยากใครรับก็ใครรับคุณผู้ฟังมีอยู่นี่กันหมดศูนย์อาศูนย์อ่านเลยเนาะเอาละเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะเจ้าว่า ของให้ใส่ใจรักษาสุขภาพกันนักๆกันเลยนะเจ้าในช่วงฝนตกฝนสิจะอี้มีตึงไข้เลือดออกไข้ไวรัสซิก้านะเจ้าไข้ชิคุนกุนยาหรือว่าปวดข้อยุงลายและยังจะมีนะเจ้าดินโคลนถล่มในหลากหลายพื้นที่เพราะว่าฝนก็ยังตกอยู่สุดติดสุดสัปดาห์เนาะจากมรสุมต่างๆที่ปัดปะเข้ามาและที่สำคัญนะเจ้าไผ่ที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะเจ้าไผ่ที่มีละเด็กละอ่อนหรือแม่มารอยู่ที่บ้านพอก่อยเรื่องยุงให้ดีป้องกันบ่ให้ยุงครบเลยเนอะเจ้าแล้วก็จัดการกันกับแหล่งเพาะพันธุ์ยุงให้เรียบร้อยอันนี้จงจาห่วงใยแบบนักๆเลยเนอะอีแม่ก็เข้าสวนนะเจ้าคว่ำถ้วยถังกะละมังโป้ใบซักใบมะม่วงหล่นมาอันที่มันหงายหงายแล้วก็มันมีน้ำอยู่อ่องขล่องค่ะนะเจ้าก็ดูได้แบบเอ่อก้อยเผากันไปหมดละนักหนาปะปานกันละยุงนักยุงหลายกันของแต่เลยนะเจ้าส่วนช่วงรายงานตัวแฮมยกแฮมรอบวันพุธมาไงเจ็ดโมงครึ่งวันนี้พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงสาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง ยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว เปลี่ยนคนผิวคล้ำให้กลายเป็นผิวขาวใส ยาวิเศษกว่าใครจะบอกว่าไม่มีจริง ยิ่งส่วนผสมสารสเตียรอยด์ใช้บ่อยๆมันก็ไม่ดี มีอันตรายจนถึงชีวิต เพราะว่ามันสะสมในร่างกาย
ไจ้ไค่เล่า